สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีแบบฝึกหัดการยืดนิ้วนะครับมาฝากกันนะครับ โดยเป็นการยืดนิ้วทางมือซ้ายนะครับ แล้วก็มือขวาก็จะเป็นการดีดข้ามสายด้วยนะครับ string stripping นะครับ โอเค มาดูว่ามีวิธีการฝึกยังไงนะครับ ลำดับแรกก็อยากจะให้วางนิ้วตามเฟรตให้ถูกก่อนนะครับ นิ้วชี้อยู่ที่เฟรตที่ห้านะครับ นิ้วกลางเรียงไปเลยครับ เฟรตที่หก นิ้วนางเฟรตที่เจ็ด แล้วก็นิ้วก้อยอยู่จะอยู่เฟรตที่แปดนะครับ เริ่มจากสายห้าก่อนนะครับ ขอเป็นนิ้วกลางกับนิ้วชี้ก่อนนะครับ จากเฟรตที่หกมาเฟรตที่ห้าครับ โอเคนะครับ มือขวาก็ดีดสลับนะครับ ลงแล้วก็ขึ้น เสร็จแล้วไปสายที่สองครับ เป็นกลางกับชี้เหมือนเดิม ลงแล้วก็ดีดขึ้นครับ แค่นี้ครับ เล่น สลับไปสลับมานะครับ สองรอบก็ได้นะครับ เสร็จแล้วขึ้นไปที่สายหกครับ เฟรตเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเส้นนะครับ เป็นเส้นที่หก ก็เป็นเฟรตหก แล้วก็เฟรตห้า โอเคนะครับ เสร็จแล้วกระโดดลงมาสายที่หนึ่งเลยครับ รวมกันเป็น โอเคนะครับ เริ่มตั้งแต่แรกนะครับ สายหก เห็นไหมครับว่ามือขวาจะต้องดีดข้ามสายนะครับ ก็เพื่อเป็นการฝึกความแม่นยำด้วยนะครับ เสร็จแล้วพอนิ้วกลางกับชี้เสร็จแล้วแน่นอนว่าต้องเป็นนิ้วถัดไปก็คือนิ้วนางแล้วก็นิ้วกลางครับ ก็จะไปเริ่มจากเฟรตที่เจ็ดไปหกนะครับ ดีดเหมือนเดิมนะครับ สายห้า แล้วไปสายสอง สองรอบครับ เสร็จแล้วเหมือนเดิมครับ ขึ้นไปสายหกแต่เป็นเฟรตที่เจ็ดไปหกนะครับ แล้วก็ข้ามไปสายหนึ่ง โอเค เสร็จแล้วตัวสุดท้ายนะครับ แน่นอนว่าเป็นนิ้วก้อยกับนิ้วนางนะครับ ก็คือเฟรตที่แปดไปเฟรตที่เจ็ด แล้วก็ไปสายสองครับ ตอนนี้บางคนอาจจะยากหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ฝึกใช้นิ้วก้อยเยอะ เสร็จแล้วขึ้นไปสายหกครับ เฟรตเดียวกัน แล้วก็กระโดดไปสายหนึ่ง อ่า ตัวนี้ดีมากนะครับ จะทำให้เราได้ฝึกความแม่นยำของมือขวาด้วย แล้วก็ได้ฝึกยืดที่นิ้วมือซ้ายด้วย นิ้วนางนิ้วก้อย หลายคนอาจจะยังไม่เคยใช้ ลองฝึกแบบฝึกหัดนี้ดูนะครับ เริ่มแต่แรกก็จะเป็น ไม่ต้องเร็วนะครับ ดีดสบายๆ ถ้าไม่ได้ก็ช้าลงครับ ครบแล้วไป นางกับกลางครับ สายหก นิ้วก้อยครับสายห้า สายหกครับ อ่าค่อยๆฝึกแบบนี้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการยืดนิ้วฝึก stretching มือซ้ายด้วย แล้วก็เป็นการฝึกความแม่นยำของการใช้ปิกที่มือขวา เพราะว่ามีการดีดข้ามสายเข้ามานะครับ ยังไงคิดว่าแบบฝึกหัดนี้น่าจะเป็นประโยชน์ลองไปฝึกดูนะครับ สวัสดีครับ